สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้แคชจะพามารู้จักกับเจ้าตัวร้ายสำคัญ ที่ชอบมาทำลายให้ข้าวในนาเกษตรกรได้รับความเสียหายอย่างมาก ถ้าไม่รีบกำจัดออกจากแปลงนาอย่างเร่งด่วนค่ะ นั่นก็คือเจ้าพวกหนอนกอและหนอนม้วนใบ มันทั้งกินตัดม้วนเจาะต้นข้าวได้ ตั้งแต่ระยะแตกกอและระยะข้าวตั้งท้องถ้าเราไม่รีบกำจัดจะทำให้เมล็ดข้าวลีบไม่ได้ข้าวทำให้ผลผลิตข้าวลดน้อยลงอย่างมาก หากโดนหนอนเล่นช่วงสำคัญนี้ค่ะ แคทขอแนะนำนี่เลย ชุดกล่องม่วง แคทใช้เป็นประจำดีจริงต้องลอง ชุดนี้ที่รวมเอาสองพลังสุดยอดมารวมกันกำจัดหนอนดื้อยาในนาข้าว แคทท้าให้ลองเลย อย่างแอดไปที่ออกฤทธิ์ยับยั้งการลอกข้าว และไฮซีดที่ออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อของหนอน ในชุดกล่องม่วงปราบหนอนร้ายในนาข้าว ให้อยู่หมัดและสูญพันธุ์ไปเลย แคทใช้โดรนฉีดพ่นข้าวหนึ่งชุดสามารถฉีดพ่นได้ถึง แปด ไร่ แคทจะใช้พ่นช่วงข้าวแตกกอและข้าวตั้งท้องค่ะ รีบไปหาใช้เลย ชุดกล่องม่วง ใช้ดีไม่ผิดหวังค่ะ ชุดกล่องม่วงหนอนไม่ร่วงได้ไง เกษตรกรไว้ใจ เอาชุดกล่องม่วงไปใช้กันนะคะ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายร้านค้าใกล้บ้านเลยค่ะ